อ่าเรามา
ในช่วงนี้นะฮะเราจะคุยถึงไลฟ์สไตล์ของหมอเจี๊ยบกันหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อยากจะทราบว่าถ้ามีเวลาว่างมีวันหยุดตอนเช้าตื่นกี่โมงแปรงฟันก่อนหรือว่าล้างหน้าก่อน
โทษนะคะคือเราต้องพูดกันขนาดนี้เลย
ทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมเขาไม่ได้ต้องการฟังแบบนี้
เฮ้ยรายการเราต้องไม่เหมือนคนอื่นเขาสิ
เขาอยากรู้ว่าหมอเจี๊ยบเนี่ยคืองานเยอะมากทั้งไปโรงพยาบาลทั้ง
เออ
เออ
อยู่บ้านเลี้ยงหมาเอาเวลาไหนที่มาดูแลแบ่งเวลา
เออ
อ๋
ยังไง
เออ
อ
โอเคโอเค
ก็ก็คือโดยส่วนตัวนะเจี๊ยบอะก็คือเรานอนด้วยกันอยู่แล้ววันไหนที่
ครับ
อืม
เจี๊ยบไม่ได้อยู่เวรดึกเนี่ยเจี๊ยบก็จะกลับมานอนกับลูกทุกวันอยู่แล้วก็คือเราได้ใช้
อืม
อืม
เวลาช่วงดึกเวลาบางทีเลิกเวรเที่ยงคืนเงี้ย
ค่ะ
แฟรงก์กับกระเพราเขาจะรอแล้ว
อืม
รอหน้าหน้าประตูเลยนะแต่บางทีเราเหนื่อยเราก็จะเกรงใจนะเวลากลับมาอย่างเงี้ยเที่ยงคืนแล้วคาบอันนี้มารออ่ะ
โอ้โ
โอ
เออแล้วเรา
้
ถ
ก็เกรงใจหน่อยดึงเป็นพิธีนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็
อืมเล่นกับเขานิดนึง
เล่นกับเขานิดนึงแล้วก็นอนกอดกันอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วก็ถ้าวันไหนหยุดว่างก็คือจะมาขุกกันแล้วถ้าว่างไม่เหนื่อยมากก็จะออกไปขับรถกอล์ฟให้ถ้าเกิดมีเวลาเยอะเราจะพาไปทะเลไปเล่นน้ำที่ทะเลกันเอา
อืม
ซัพ บอร์ดไปพายอย่างเงี้ยแฟนก็คือสมมติขึ้นมานะมันทำอย่างนี้ได้วู้อย่างเงี้ย
อ
เอ้
นึกออกปะ
ืม
เหมือนเหมือนพอขึ้นมาก็คือไม่ให้คลื่นซัดแต่
ย
อืม
กะเพราคือทั้งใส่ชูชีพอะไรก็แล้วน้ำเข้าเป็นปอดบวมล่าสุดนี่คือเกือบตายโหเครียดกันมาก
อ
อ่าก็ก็รักืษารอดมาได้
ม
ใช่
อืม
ปลอดภัย
แสดงว่ากิจกรรมของแฟรงค์เนี่ยเยอะมากแล้วมีคนอื่นน้อยใจบ้างไหมคะ
อืม น้องเดียเหรอเจี๊ยบน้อยใจน้องเดียเพราะว่าน้อง
<laughs>
ทำไมอ่ะ
เดียเขาติดกะเพรามาก
โอ
ด้วยความที่กะเพราอ่ะเหมือนโดนแฟรงค์บูลลี่ตลอดใช่ไหมเ
้
โอ้โถ
ขาก็เลยรักกันเหมือนเป็นชู้รักเลย
ไม่งั้นเราควรจะให้เดียลองกินผัดพริกดูบ้าง
ทำไมอ่ะ
อาจจะติดกะเพราเยอะเกินไปไง
เอ้
อ่าลองผัดพริกดู
ย ไม่คือเขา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 รักกะเพรามากจริง
ค่ะแล้วเวลาเวลาหมาป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบยากไหมพี่
เออเออ
ก็ยากนะเพราะว่าเจ๊ยบเรียนเป็นหมอคนใช่ไหมแต่เอาจริงๆจะบอกเลยว่าพอมาพูดถึงเรื่องรักษาหมาเนี่ยความรู้มันต่างกันเลยนะเพราะว่ายาบางอย่างที่คนกินได้
อืม
ครับ
เอาไปให้หมากินอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเลย
อืม
อ
ก็ได้หรือน้องแมวอย่างเงี้ยแบบพาราลดไข้คนเนี่ยเอาไปให้แมวกินแมวตายเลยนะ
ืม
ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยนะฮะมันมีอีกหลายๆอย่างเลยที่เราควรรู้
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับวันนี้นะฮะเราจะมีเรื่องราวโชคชะตาของคุณนะครับกับนายจ๋าประจำสัปดาห์มาฝากกันนะไปดูกันซิว่าโชคชะตาของคุณกับนายจ๋าจะเป็นยังไงในช่วงนี้ฮะ
อืม มู
งูหมาเหมียว
หมาเหมียว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงมูหมาเหมียวนะคะ เราจะมาดูดวงชะตาให้กับคนและสัตว์เลี้ยงประจำสัปดาห์ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ คนแรกเลยก็คือคนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองค่ะ สำหรับสัตว์เลี้ยงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องการวิ่งซนของน้องนะคะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยได้ อาจจะแบบขาส้นขาแพลงหรือชนนู่นชนนี่หล่นนะคะ อาจจะต้องระวัง อาจจะต้องเป็นสัปดาห์ที่คุณต้องรองรับอารมณ์คนอื่นค่อนข้างเยอะนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรก็ได้เลยค่ะ แต่เน้นการทำบุญนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ สัตว์เลี้ยงของคนวันอังคารเนี่ยน้องเขาจะต้องการความเอาใจใส่จากเราเป็นพิเศษนะคะ ถ้าสัปดาห์นี้เราพาน้องไปอาบน้ำตัดขนหรือว่าซื้อของเล่นใหม่ให้เขาเขาจะชอบมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนงานเนี่ยอาจจะมีงานเข้ามาเสนอให้เราไปทำใหม่เหมือนกันเนาะแต่เราอาจจะยังไม่ถูกใจ อาจจะด้วยเงินที่อาจจะยังไม่ลงตัว หรือว่าการเดินทางหลาย ๆ อย่างที่มันอาจจะไม่สะดวกเราเท่าไหร่ การเสริมดวงของคนวันอังคารนะคะ แนะนำว่าให้ไปเที่ยวหรือออกเดินทางบ่อยๆ นอกจากนี้นะคะ ให้พาน้องหมาและน้องแมวของคุณเนี่ยค่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันหรือว่าออกเดินทางไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าน้องหมาน้องแมวของคนวันอังคารเนี่ยเป็นเหมือนใบเบิกทางให้คุณได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็สิ่งดีๆด้วยค่ะสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้แนะนำให้คนวันพุธที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวน้องให้สวยๆ แล้วก็อัพลงโซเชียลเยอะๆนะคะ เพราะจะเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสอย่างมากที่น้องหมาน้องแมวของคุณเนี่ยค่ะ จะเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลหรือว่าอาจจะถูกใจ ก็อาจจะทำให้เราได้ connection ใหม่ๆ จากตรงนี้ด้วยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ สัปดาห์นี้ชีวิตค่อนข้างดีขึ้นจากเดิมมากเนาะหากใครอยากเสี่ยงโชคในช่วงเนี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่เหมือนกัน ทีมงานมีใครเกิดวันพฤหัสไหมคะ
ผมครับ
<laughs> ชีวิตช่วงนี้ก็อาจจะหนักหน่อยนะคะ จะมีเรื่องเครียดค่อนข้างเยอะ ซึ่งปัญหาพวกนี้มาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือเรา หรือว่ามีตำแหน่งสูงกว่าเราอาจจะนำปัญหามาให้เราแก้เยอะ เช่นการไม่ approve งาน หรือว่าให้เราแก้งานใหม่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจแล้วก็อยากจะลาออกเนาะ ส่วนในเรื่องของสัตว์เลี้ยงของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยแนะนำให้คนเกิดวันพฤหัสไป adopt หมาแมวมาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าหมาแมวเนี่ยจะเป็นตัวคัดสรรงานหรือเงินหรือหรือความรักดีๆ มิตรภาพดีๆ เข้ามาให้เราค่ะสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ ต้องระวังว่าน้องจะมีอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือว่าอาการท้องอืดปวดท้องนะคะ อาจทำให้น้องไม่สบายตัวได้ค่ะ คนวันศุกร์นะคะ มีโอกาสที่จะได้ลาภลอยจากสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะ โดยที่ลาภก้อนนั้นมาจากคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนั่นเองค่ะสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ สัตว์เลี้ยงของคนที่เกิดวันเสาร์ให้ระวังเรื่องเอ่อกระดูกสันหลังนะคะ น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังได้ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของระบบทางเดินหายใจนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องการทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสนะคะ สามารถทำงานไปได้เรื่อยๆสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้องระวังน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยหาย ซึ่งการหายครั้งนี้อาจจะทำให้เราไม่ได้เจอน้องอีกเลย บางคนนะคะ น้องหมาน้องแมวอาจจะมีเกณฑ์ป่วยหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยก็ได้นะคะ ต้องระวังให้ดี แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะซื้อของใหญ่เหมือนกันค่ะ เช่นบ้านหรือเช่นรถ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาประจำสัปดาห์ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ สามารถติดตามดวงชะตาของคุณและสัตว์เลี้ยงของคุณได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าในช่วงมูหมาเหมียวค่ะ
ฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆดูหน่อยว่าควรจะเตรียมตัวยังไง
อ่า ก็ต้องดูดวงด้วยมูหมาเหมียว
อืม
ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
อยากจะเลี้ยงสัตว์สักชนิดนึงอ่ะต้องทำตัวยังไงบ้าง
อ่ะ ได้เลยค่ะอย่างแรกสุดเลยนะคะดูก่อนว่าเรามีความพร้อมที่จะรับผิดชอบอีกชีวิตหนึ่งหรือยังเพราะว่า
อืม
อืม
เขาไม่ใช่ของเล่น
ค่ะ
ไม่ใช่อุปกรณ์สิ่งของเกมซื้อมาเบื่อโยนทิ้งได้
อืม
เขาคือเขามีชีวิตเขามีจิตใจเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลจนกว่าเขาจะแบบหมดชีวิตไปเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ระยะเวลานานเพราะฉะนั้นคุณต้องดูก่อนว่าคุณมีความรับผิดชอบพอหรือยังที่จะใส่ใจกับสิ่งนี้ถัดมานะหาข้อมูลของสิ่งที่เราอยากจะเลี้ยงเนาะ
อืม
อืม
ว่าเราเหมาะไหมเราพร้อมไหมศักยภาพเราพร้อมไหมอย่าเอาแต่ว่าฉันอยากฉันอยากฉันอยากแล้วพอซื้อมาเขามาตอนเด็กๆเขาน่ารักพอเขาโตขึ้น ไม่รักเขาเขาเขาต้อง
จริง
อืม
อยู่กับเราจนตลอดชีวิตนะแล้วเราก็คือเหมือนเป็นเจ้าชีวิตเขาอะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลาให้ความรักเหมือนเขาเป็นคนหนึ่งคนของคุณค่ะ
บางคนเห็นแค่ชอบแล้วก็เอามาเลี้ยงไม่ศึกษาเลย
อ่า อ่าวันนี้ต้องขอบคุณหนูเล็กมากๆเลยนะครับที่
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบหมอ
อะไร
ฮะ
เจี๊ยบหมอเจี๊ยบ
ขอบขอบคุณเจ๊ขอบคุณเจ๊แขกรับเชิญ
ผมอยากได้เขาเป็นพิธีกรร่วมมากกว่า
อืมเขาไม่ว่างนี่ขนาดนี้เขายังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมตามคิวเขาได้
ไม่ต้องหรอกเขาอืมเราก็ไปสิ
เดี๋ยวนัดคิวนัดคิววันไหนเอาเลยเดี๋ยวพร้อม
ไปไล่เขาทำไม เอาเอาเอาตามเจี๊ยบอะเอาตามเจี๊ยบอะ
เออ
เอาตรงนะไม่น่ารักแล้ว เริ่มไม่น่ารักเป็นแขก
ขอบคุณหมอเจี๊ยบมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับเอาเวลาหมด
ะ
ค่ะ
แล้วนะฮะเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์นะฮะ สิบโมงสิบนาทีทาง
ช่องแปดนะคะ
กดหมายเลขยี่สิบ
กดยี่สิบเจ็ดนะคะ
เอานี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ